กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.ดร.กาญจนาขวัญเมืองท่านรองสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโมนาย ไม่ทราบได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินชัดเนาะ
ชัดเจนเลยนะครับขอไล่ไปทีละตัวเลยครับสำหรับผลผลิตทางการเกษตรที่ตอนนี้เห็นว่าราคาปรับเพิ่มสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเริ่มต้นจากราคาข้าวก่อนครับตอนนี้ราคาข้าวเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ข้าวในตอนนี้นะคะ ราคาข้าวณขณะนี้ถ้าเราดูตามข่าวเนี่ย มันอาจจะดีดตัวลดลงบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราเรียกว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ถ้าเรามองในตัวของราคาในวันนี้เนี่ย ถ้าเราดูจุดรับซื้อข้าวในวันนี้เนี่ย อยู่ที่ประมาณถ้าข้าวเปลือก เจ้าหอมมะลิ105เนี่ยก็ประมาณ 15,000 ถูกไหมคะ
ครับ
บาทต่อตันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวสถานการณ์ข้าวถ้าเรามองแล้วเนี่ย ในปีถัดๆไปนะคะ ถ้าเรามองคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยก็ยังคงใกล้เคียงกันกับปีนี้ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ปี 67 เนาะ ราคาข้าวก็คงจะใกล้เคียงกันกับปี 66 ที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยข้าวเนี่ยยังเป็นที่ต้องการทั้งตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็หลายๆประเทศเช่นเดียวกับประเทศไทยก็คือประสบปัญหาภัยแล้งนะคะทำให้ปริมาณข้าวหรือผลผลิตที่เก็บไว้ในสต็อกข้าวเนี่ยก็จะลดลงนะคะ ก็คาดว่าก็จะมีการนำข้าวจากไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ สถานการณ์ข้าวตอนนี้ในราคาณขณะนี้เนี่ยก็คงจะยังคงทรงตัวอยู่นะคะ
ครับแสดงว่าทางสสก.คาดการเอาไว้ว่าราคาที่เราเห็นณปัจจุบันนี้น่าจะทรงตัวไปจนถึงสิ้นปีหมดฤดูการผลิตปีนี้แล้วอาจจะต่อเนื่องไปถึงปีหน้าด้วยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้เราต้องดูเป็นเราเรียกว่าเป็นปัจจัยที่เข้ามากระทบเป็นรอบๆไปดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าดูยาวไปเนี่ย
ครับ
ในตัวของราคาสินค้าเกษตรเนี่ยจะมีหลายๆปัจจัยที่จะเข้ามากระทบนะคะ ดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราดูในรอบตรงนี้ก่อนว่ายังคงใกล้เคียงยังคงยืนอยู่ได้ในระดับนี้นะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีปัจจัยอื่นที่แบบโหหนักหน่วงมากมากระทบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ข้าวเปลือกเจ้าขึ้นมายืนอยู่เหนือ 10,000 บาทต่อตันข้าวเปลือกหอมมะลิขึ้นมายืนอยู่แถวๆประมาณ 14,000 15,000 ได้มาจากสภาพอากาศเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
มีจากหลายปัจจัยค่ะทุกประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าเจอกับวิกฤตของเอลนิโญนะคะ
ครับ
ซึ่งทุกประเทศเนี่ยปัจจัยตัวนี้อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยหลักด้วยเหมือนกัน ซึ่งทุกประเทศจะต้องเจอปัญหานี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ปัญหาในสต็อกในแต่ละประเทศอย่างเช่น ยกตัวอย่างฟิลิปปินส์ณขณะนี้เนี่ยอินโดนีเซียหรือหลายๆประเทศณขณะนี้เนี่ยก็เจอปัญหา ในตัวปรากฏการณ์ของเอลนิโยนะคะทำให้ผลผลิตข้าวเนี่ยเขาลดลงความต้องการข้าวของเราในประเทศไทยเนี่ยเราถือได้ว่าคุณภาพเรายังดีอยู่ก็ส่งผลทำให้ราคาของเราเนี่ยก็ยังทรงตัวอยู่นะคะ
ครับแล้วเรื่องของการคาดการณ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำตลอดจนปัญหาภัยแล้งของไทยเพื่อที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถคว้าโอกาสจากราคาข้าวที่ขึ้นมาในระดับสูงแบบนี้ได้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ณขณะนี้ต้องนำเรียนตรงๆว่าข้าวเนี่ย จะเป็นตัวที่ผลกระทบโดยตรงเลยนะคะจากสภาพดินฟ้าอากาศหรือสภาพปรากฏการณ์ภัยแล้งทำให้ทั้งนาปีและนาปรังเนี่ยนะคะ
ครับ
แนวโน้มผลผลิตที่จะออกมาเราคาดการณ์อย่างนี้ก่อนดีกว่าว่าผลผลิตก็คือปริมาณข้าวรวมทั้งหมดเนี่ยคาดการณ์ว่านาปีเนี่ยอาจจะลดลงถึงเกือบจะ 5% 4 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์จากผลกระทบนี่เลยนะคะ ฝนทิ้งช่วงนะคะขาดแคลนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนาปรังเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่านาปรังเนี่ยคือนาที่พึ่งพิงถ้าเราเข้าใจตรงกันก็คือพึ่งพิง
อืม
น้ำชลประทาน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นน้ำต้นทุนเนี่ยมันก็ไม่เพียงพออยู่แล้วปริมาณน้ำแหล่งน้ำจากธรรมชาติมันไม่เพียงพอชลประทานมันก็จะลดลงเนื่องจากเกิดสภาพภัยแล้งเพราะฉะนั้นนาปรังเนี่ยจะส่งผลกระทบปริมาณผลผลิตเนี่ยจะลดลงมากกว่านาปีถึงประมาณ เกือบ 10% นะคะที่คาดการตัวผลผลิตไว้ดังนั้นเนี่ยนะคะในตัวที่
อืม
เราเรียกว่า ผลผลิตเนี่ยที่มันลดลงเนี่ยมันจะอาจจะส่งผลทำให้ราคาเนี่ยของทุกประเทศเมื่อกี้ที่เรากล่าวไปแล้วนะคะว่า
ครับ
ทุกประเทศเนี่ยจะเจอปัญหาในลักษณะเดียวกันนะคะ
อืม
ก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยยืนหรือเพิ่มหรือยืนประมาณนี้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยความต้องการใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเราจะบอกว่าเศรษฐกิจเราก็เริ่มฟื้นตัวการท่องเที่ยว ความต้องการใช้บริโภคเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น
ครับ
นะคะก็อาจจะทำให้ข้าวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับปี66หรือปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ แล้วแบบ
ก็
ทางสสกมีคำแนะนำยังไงสำหรับชาวนาบ้างครับในการวางแผนการเพาะปลูกเอาละบางท่านตอนนี้อาจจะตัดสินใจไปแล้วว่าจะปลูกดีหรือไม่ปลูกดีแต่มีคำแนะนำเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
อันนี้จริงๆแล้วถ้าคนที่เป็นชาวนาเนี่ยนะคะท่านจะทราบเลยว่า ชาวนาเนี่ยจะต้องเชื่ออยู่ด้วยกัน3เรื่อง
ครับ
นะคะเรื่องที่1เนี่ยคำแนะนำเรื่องที่1เลยคือท่านต้องเชื่อข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ นั่นหมายถึงว่าท่านต้องเชื่อคำเตือนหรือจากอุตุนิยมวิทยาหรือจากกรมชลประทานหรือจากแผนการจัดสรรการใช้น้ำซึ่งตัวนี้ถ้าถามว่า กระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะจะมีการประกาศนะคะจะมีการประกาศเราเรียกว่าการจัดสรรน้ำฤดูแล้งของกรมชลประทานซึ่งเกษตรกรผู้ปลูก ข้าวเนี่ยเขาจะทราบดีนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีการประกาศเราเรียกว่าการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง นะคะว่าจะต้องมีการเพาะปลูกช่วงไหนอย่างไรช่วงไหนจะต้องปลูกหรือไม่ปลูกน้ำขาดแคลนน้ำต้นทุนน้ำในเขื่อนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะมีแผนการบริหารจัดการน้ำนะคะซึ่งตัวนี้กรมชลประทานหรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจะประกาศออกมาในแต่ละพื้นที่
ครับ
อันนี้เกษตรกรทราบค่ะแต่ว่า
อืม
ส่วนในเรื่องของ เราเรียกว่ายังไงคะเชื่อข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเอ้ยอย่างนี้นะน้ำมีแค่นี้นะพอไหม
ครับ
สมควรที่จะปลูกไหมในตัวของข้าวนาปรังอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ข้อมูลตัวนี้เป็นตัวประกอบซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มีการประกาศหรือได้มีการจัดสรรน้ำตัวนี้เป็น เรียกว่าเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือเชื่อคำแนะนำ นะคะว่าหลังจากที่ประกาศเชื่อข้อมูลวิทยาศาสตร์มันออกมาแล้วนะว่าปีนี้มันจะเป็นอย่างนี้ต้องเชื่อตามคำแนะนำที่หน่วยงานภาครัฐนะคะแจ้งแน่นอนว่ากว่าที่เราจะได้ข้อมูลเหล่านี้มาก็ต้องมีการศึกษาและที่สำคัญข้อที่สามก็คือเชื่อตัวเอง
อืม ครับ
นะคะก็คือเชื่อในสัญชาตญาณของท่านชาวนาที่ท่านจะต้องทำเนี่ยคือชาวนาเนี่ยโดยสัญชาตญาณท่านจะทราบดีกว่าหน่วยงานราชการด้วยซ้ำนะคะว่าเฮ้ยถ้าร้อนขนาดนี้หรืออะไรขนาดนี้เนี่ย ท่านจะ ตัดสินใจที่จะทำมันหรือเปล่าหรือจะลงปลูกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมี
ครับ
เนี่ยค่ะลักษณะของ3อย่างก็ข้อมูลที่ให้ไปคำแนะนำที่เราให้ไปแล้วก็เชื่อในตัวของท่านเองด้วยว่า
อืม ครับ
ในสิ่งที่แนะนำไปแล้วสัญชาตญาณท่านมันใช่หรือไม่เพราะตัวนี้มันไม่ได้มีกฎหมายกำหนดนี่คะว่าอย่าทำนะอย่าปลูกมันไม่ได้อะไรมันอยู่ที่การตัดสินใจของท่านเกษตรกรด้วยนะคะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดน้ำไม่พอผลผลิตก็เสียหายอีกเพราะฉะนั้นการวาง่แผนกับข้อมูลที่ครบถ้วนสำคัญมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช ถูกต้อง ถูกต้องใช่แล้วค่ะใช่แล้วเพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรเนี่ยจะพยายามที่จะจัดส่งข้อมูลโดยเฉพาะกรมชลประทานและทุกกรมนะคะจะส่งข้อมูลให้ถึงมือเกษตรกรมากที่สุดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการจัดสรรน้ำ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็ยังมีปฏิบัติการฝนหลวงและก็มีการสมมุติในกรณีที่แล้งจริงๆแล้งนะคะเราก็มีแผนอยู่แล้วเพราะว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเราจะมีเราเรียกว่าศูนย์ติดตามและแก้ปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตร
ครับ
เราจะติดตามกันทุกอาทิตย์เลยนะคะแล้ว ถ้าในกรณีที่แล้งมากแล้งจริงๆเราจะมีการช่วยเหลือเฉพาะหน้า เรามีทางทั้งเตรียมภัยพร้อมรับมือกับภัยและก็ป้องกันภัยไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์บรรทุกนะคะแล้วก็ในเรื่องของ
อืม ครับ
facility ต่างๆเนี่ยคือกระทรวงเกษตรเนี่ยพร้อมเต็มที่ที่จะให้การช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ
ครับแล้วก็บังเอิญวันนี้พอดีเลยฮะอาจารย์กาญจนาครับทางด้านของโฆษกรัฐบาลก็มีการแถลงด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับนโยบายสำคัญของรัฐบาลเพิ่มรายได้เกษตรกรเป็น3เท่าในเวลา4ปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันอาจจะมีการไปแก้ไขหรือว่าไปปรับเรื่องของคุณภาพดินความเป็นกรดเป็นด่างตลอดจนการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวรวมถึงการปรับเปลี่ยนพื้นที่ถ้าพื้นที่ไหนเพาะปลูกข้าวแล้วปรากฏว่าผลผลิตไม่ดีอาจจะไปเปลี่ยนปลูกพืชชนิดอื่นแทนตรงส่วนนี้เองสสก.กระทรวงเกษตรมีแนวทางยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วในตัวนี้เนี่ย ในตัวของเชิงนโยบายหรือแผนการจัดทำในลักษณะของ กระทรวงเกษตรนะคะขอพูดในภาพรวมของกระทรวงเกษตรที่จะต้องยกระดับรายได้ของเกษตรกรเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าสสกเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการจัดทำแผนแล้วก็มีการออกมาตรการออกมานะคะจะมีการออกมาตรการว่ามาตรการไหนที่จะส่งผล
ครับ
ทำให้เกษตรกรเนี่ย มีความอยู่ดีกินดีมากขึ้น
ครับ
ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้มากขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณโมไนแจ้งเนี่ยนะคะบอกไปแล้วว่าในเรื่องของพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมแน่นอนค่ะว่าการจัดการโซนนิ่งเนี่ยเป็นหน้าที่อยู่แล้วของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรแต่ด้วยข้อกฎหมายเราไม่มีข้อกฎหมายบังคับ ว่าถึงไม่ดีคุณต้องเปลี่ยนนะแต่เราต้องใช้วิธี intensive หมายถึงว่า
หามาตรการจูงใจ
วิธีการจูงใจ ถูกต้องค่ะว่าตรงนี้ไม่เหมาะนะแล้วพืชที่เหมาะคืออะไรมีการวิเคราะห์ให้เขาว่าเอ้ยพื้นที่ตรงนี้ดินน้ำลมไฟแบบนี้มันเหมาะกับอะไร แต่คุณโมไนต้องเข้าใจตัวเกษตรกรด้วยว่า เกษตรกรเนี่ยเขามีวิถีชีวิตยาวนานมากกับการปลูกข้าว
ครับ
อยู่ดีๆจะให้เขาปรับเปลี่ยนบอกเขาว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่เหมาะสมและให้เขาปรับเปลี่ยนพืชชนิดอื่นนี่มันก็ต้องใช้เวลาถูกต้องค่ะในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้ก็จะมีมาตรการในการสนับสนุนส่งเสริม
ไม่ง่าย
หลายๆตัวมาตรการที่จะออกมานะคะ
ครับ
แล้วในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของปุ๋ยการใช้ปุ๋ยบางครั้งเนี่ยถูกต้องค่ะว่าปุ๋ยเนี่ยคือต้นทุนหลัก ของการทำการเกษตรทุกพืชนะคะไม่ได้เฉพาะข้าว
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราใช้เกินเนี่ยมันก็คือต้นทุนเพราะฉะนั้นใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับสภาพดินตรงนี้มันเป็นอินฟรามันเป็นพื้นฐานเลยค่ะ
ครับ
น้ำปุ๋ยสภาพดินอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในเรื่องของการปรับ กิจกรรมการผลิตเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีการปรับกระบวนการและกิจกรรมการผลิตให้ได้รายได้ที่สูงขึ้น
ครับ
นะคะค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องขอไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมอาจต้องคุยกันยาวๆอีกทีนึงฮะขอไปสินค้าเกษตรตัวถัดมาก่อนท่านรองฮะยางพาราบ้างราคาล่าสุดตอนนี้ของยางพาราเป็นยังไงเพราะว่าฮือฮามากเหลือเกินครับ
<laughs> ยางพาราเนี่ยจะเป็นตัวที่ฮือฮาจริงๆค่ะจนกระทั่งฮือฮาจนกระทั่งมีการล้อเล่นกันเกิดขึ้นมาถูกไหมคะว่าเอ้ยมันเป็นช่วงยางผลัดใบแน่นอนว่ามันเป็นช่วงกรีดไม่ได้ราคายางมันก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็จะมีการล้อเล่นกันขึ้นมาแต่จริงๆแล้วตัวยางพาราเนี่ย มันมีหลายปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาเนี่ยมันสูงขึ้นตอนนี้อย่างดูอย่างเป็นหลักเนี่ยนะคะว่า ในยางพาราเนี่ยณที่เราใช้ทำล้อยางตอนนี้แค่รถ EV ความต้องการรถ EV ทั่วโลกนะคะ
อ๋อ
หรือ ใช่ไหมคะก็คือความต้องการพวกนี้มันขยายแม้แต่ในประเทศไทยเนี่ยยอดสูงมากที่จะมีการจองต่อให้คุณจะใช้
ครับ
EV หรือใช้อิเล็กทรอนิกส์แต่คุณต้องใช้ยางพาราในล้อรถยนต์
ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะณขณะนี้เนี่ย ตัวเองดูแลในเรื่องของสินค้ายางด้วยยางณขณะนี้เราจะบอกว่าสต็อกเนี่ยค่อนข้างที่สต็อกใหญ่ที่ถือในมือของเราเนี่ยก็คือประเทศจีนสต็อกเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะปกติเขาถือไว้
ครับ
4 5 6 เดือนตอนนี้เหลือประมาณสัก 2-3 เดือนประมาณอย่างเงี้ยนะคะสมมุติเพราะสต็อกน้อยเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ต้องมีการซื้อแน่นอนประกอบกับ ช่วงของฤดูแล้งนะคะกรีดไม่ได้อันนี้ก็ใช่เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งและที่สำคัญก็คือ ต้องนิดนึงว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องของสินค้าเถื่อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีหลายปัจจัยประกอบกันจึงทำให้ราคายางเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะมันก็เลยมีการเพิ่มสูงขึ้นซึ่งถ้าเทียบปี 65 66 เนี่ย 66 เนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะน่าสงสารนะคะพอปีนี้ราคายางค่อนข้างที่จะดีดตัวสูงขึ้นมากนะคะแต่
ครับ ออกมาทั้งปัจจัยการแก้ไขปัญหาการนำเข้ายางเถื่อนด้วยมาจากความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นโดยทุกปัจจัยมันก็เลยมาเราเรียกว่ามารวมกันนะคะมันก็เลยส่งผลทำให้ยางเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นรวมถึงความต้องการของตลาดโลกนะคะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยเราได้ดูราคายางเนี่ยเราดูในราคาตลาดล่วงหน้า
ครับ
นะคะแต่ตลาดล่วงหน้าในโตเกียวตลาดโตเกียวหรือว่าโตคอมเราเรียกว่าโตคอมหรือว่าพวกตลาดสิงคโปร์ไซคอมนะคะสองตัวนี้ถ้าเราเข้าไปดูแล้วเนี่ยหัวของราคายางในตลาดล่วงหน้ามันจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ครับ
มันจะดูได้ค่ะ
แต่ทีนี้เองสิ่งที่ชาวสวนจะสงสัยมากเหลือเกินครับว่าช่วงเวลาที่เหลือของปีรวมไปถึงถ้าเกิดเข้าสู่ฤดูการเปิดกรีดยางอีกรอบราคายางแนวโน้มเป็นยังไงต่อท่านรองฮะ
แนวโน้ม ค่ะ คาดว่านะคะก็ยังทรงตัวอยู่นะแบบนี้นะคะถ้าสต็อกที่เขา มีอยู่เนี่ยยังไม่เต็มนะคะยังมีความต้องการในสต็อกอยู่เนี่ยราคาก็อาจจะต้องยืนปรับตัว เราเรียกว่ายืนอยู่แบบนี้ก่อนนะคะยังไม่เห็นในระยะสั้นที่จะ แต่ยางอะค่ะยางก็คือแบบเวลามันดีดตัวทีหนึ่งวันหนึ่งอะมันไม่ได้เหมือนกับพืชอื่นนะคะมันจะดีดทีละบาท2 บาทอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าโอ้โหดีดวันหนึ่งมันเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คงยังทรงอยู่ในลักษณะนี้อยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าขอคุยกับท่านรองยาวๆเรื่องของการโซนนิ่งเรื่องของการปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนการปลูกพืชใช้น้ำมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณท่านรองมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่แหละคุณผู้ชมครับที่มาที่ไปว่าทำไมราคาสินค้าเกษตรสำคัญของไทยไม่ว่าจะเป็นข้าวรวมไปถึงยางพาราราคาจึงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาได้และมีส่วนสำคัญด้วยที่ทำให้มูลค่าการส่งออกของไทยเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นบวกได้เดือนที่7ติดต่อกันแล้วนะครับหมดเวลาคนชนข่าวในวันนี้แล้วครับวันนี้ผมโมไนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ